สวัสดีครับพี่น้องพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel และฟาร์มแหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้วนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้โพสต์ให้พี่น้องได้เห็นเนาะในกระบวนการทำงาน ในการ บูรณะนะครับบ่อ เพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับซึ่ง มันก็ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเนาะนะครับก็คือมันรั่วนะครับ สาเหตุ หลักๆถ้าพิจารณาได้มันก็จะมีอยู่ไม่ไม่กี่ประเด็นเนาะนะครับอย่างแรกเลยก็คือ มันรั่วมาจากตัวของเขาเองนะครับจากบริษัทนะครับ คือกระบวนการผลิตเนาะมันอาจจะมี เขาเรียกว่ารั่ว ตุ่มรูตามดอะไรเนี่ยอย่างที่สองก็คือเวลาเรานำมาใช้มาปูแล้วเนี่ย พื้นนะครับ ถ้าเราปรับไม่ดีปูไม่ดีเนี่ย มีเศษกิ่งไม้ เศษก้อนหินเล็กๆเนี่ยมันกดลงไปเนี่ยมันก็จะไปแทงนะครับผ้ายางเนี่ยให้มัน ซึมมันค่อยๆทะลุลงไปได้ นะฮะ อย่างอันที่สามก็คือพวกอาจจะมีเวลาเนี่ยฝนตกลงมาหรือว่าบนขอบอะไรเนี่ยมันกิ้งลงมาเนี่ย เวลาเราเดินลงไปเดินนะครับ ไปปฏิบัติหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับในบ่อเนี่ยอาจจะไปเหยียบไปย่ำอาจจะมีหินที่มันร่วงลงไปมากับ มูลสัตว์บ้างขี้วัวขี้ควายเป็ดไก่ที่เราใช้เนี่ยนะครับที่เรากรอกมาเนี่ย เดินไปเหยียบเนี่ย น้ำหนักกดลงไปครับ มันไปจิ้มไปทิ่มไปแทงนะครับมันก็จะค่อยๆรั่วออกไปอย่างเงี้ยประการที่สี่ก็คืออาจจะเป็นพวก มดนะครับที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยนะฮะเขาจะมุดมากัดมาแทะนะฮะ มดปวกนะฮะ สัตว์ที่มันมุดดินได้อะที่มันมีเขี้ยวอ่ะนะฮะมันจะมากัดนะครับ มันก็ทำให้มันรั่วได้อย่างโรงเรือนเนี้ยนะครับที่ผมบูรณะ ออกไปเนี่ยมันก็มีด้วยกันอยู่ หกบ่อด้วยกันเนาะนะครับ ก็ทำการรื้อ ออกไปนะครับแล้วก็ เอาไปสลัดออกให้ดีนะครับแล้วก็มาดูพื้นใหม่อีกครั้งหนึ่งบางทีมีเศษหินเศษอะไรเนี่ย เราก็ต้องมาปรับมาเกลี่ยให้มันได้นะครับ แล้วเราก็นำผืนเก่าเนี่ยลงมา ปูรองพื้นเหมือนสีรองพื้นนี่แหละนะครับ ชั้นแรกนะครับ ก่อนที่เราจะปูทับด้วย ผืนใหม่ที่เราซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะนะครับ พี่น้องบางท่านก็ถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับว่า ซื้อจากที่ไหนนะครับ ถ้าอย่างแถวผมเนี่ยมันมันก็หาไม่ยากเนาะมันจะมีร้านใหญ่ร้านดังอยู่ประจำในตัวตลาดอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมอยู่ใกล้นี่คือเป็นตลาดอำเภอเขาฉกรรจ์เนาะนะครับ ถ้าเอ่ยถึงพี่น้องจะรู้จักดีก็คือร้าน จงจิตนะครับจงจิตการค้าจงจิตการเกษตรนะครับ เป็นร้านใหญ่ใจกลางนะฮะตลาดเขาฉกรรจ์ ขายพวกอุปกรณ์การเกษตรเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ท่อผ้ายาง พี วี ซี อะไรเนี่ยครับอุปกรณ์การเกษตรปั๊มนมปั๊มน้ำเครื่องตัดหญ้าเครื่องฉีดพ่นต่างๆที่เห็นผมใช้นั่นนะครับร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ เรียกว่าเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับ อ่า ก็ยังมาดูนะครับผืนเนี้ยนะครับอ่าม้วนนี้สินะครับ อ่าถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่มันขายไม่เหมือนกันหรอกนะครับอย่างแถวผมเนี่ยอย่างเจ๊เนี่ยถ้าไปซื้อวันปกติเนี่ย พันสามนะฮะ แต่ถ้าไปซื้อในช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ย จะเหลือพันสองห้าสิบนะครับ แต่พอดีมันเร่งรีบจะใช้อะมันมันรอเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ก็ต้องไปวันปกติมันก็เลยได้มาในราคาพันสามนะครับ อ่าถามว่า มันก็มีอยู่หลายไซส์หลายขนาดหลายแบบด้วยกันเนาะนะครับ อ่าอย่างม้วนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะครับเป็นสีดำเนาะนะครับ ขนาดหน้ากว้างคือ สามจุดหก เมตรนะครับ สามจุดหก เมตร วาหนึ่งแล้วมันจะ สามจุดหก ได้ยังไงนะครับ มันพับกันมาครับพี่น้องมันพับครึ่งมาอยู่ในนี้นะครับ ฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่หนึ่งเมตรแปดสิบนี่นะครับนี่ในม้วนนี้ กลางออกไปสุดนะครับ มันก็จะได้สามเมตรหกสิบเนาะนะครับ ก็อย่างบ่อของผมเนี่ยนะฮะ เหนือที่กว้างของบ่อเนี่ยมันประมาณไม่ต่ำกว่าสองเมตรเนาะเอาแล้วเหลืออีกตั้ง หลายเมตรไปไหนนะฮะความลึกนะฮะสองข้างสองฝั่งเนี่ยครับ อย่างน้อยก็ต้องศอกหนึ่งแล้วก็ ขอบสันเขื่อนเนี่ย คันแท่เฮ้านี่แหละนะครับ ขอบที่เราเดินเนี่ยนะครับ พูดไปก็จะขลดเล่าเนาะนะครับเนี่ยฮะมันก็จะลงตัวพอดีในม้วนหนึ่งนะครับ ความยาวบ่อเนี่ยมันประมาณแปดเมตรเผื่อขอบเผื่ออะไรด้วยมันก็ตกไปประมาณสิบเมตรนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งม้วนเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย ปูได้สามบ่อนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ย ผมทำไปหกบ่อ มันก็คือใช้ตัวเนี้ย สองม้วน มันก็จะเหลือ นิดหน่อยนะครับเหลือไม่กี่เมตรหรอกนะครับแต่ถ้าพี่น้องไม่อยากจะให้เหลือก็คำนวณให้มันพอดีก็แล้วกันนะครับอันเนี้ยมันเหลือผมจะเอาไปปู ทำเป็นบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ความยาวนะครับความยาวก็คือ สี่สิบหลา สี่สิบหลาถ้าตีออกมาเป็นเมตรแล้วนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าจุดเท่าไหร่นี่แหละนะครับเมตรนะนะครับ จะอยู่ที่สามสิบห้าเมตรกว่าๆน้อยๆนี่แหละนะครับ อ่า แล้วทีนี้มาดูความหนานะครับมันก็มีหลายขนาด ถ้าบาง มันก็จะถูก ถ้าหนาราคาก็จะค่อยอัพขึ้นไปตามความหนา มันก็มีอยู่คำหนึ่งครับพี่น้องก็สงสัยว่า ความหนา มิลลิเมตรกับไมครอนเนี่ย มันเหมือนกันมันต่างกันยังไงมันมันดูจากอะไร บางที่ก็บอก ร้อยไมครอน บางที่ก็บอก สิบมิล มันมันความหมายยังไงนะครับ เอาอย่างนี้ครับเอาแบบง่ายๆเข้าใจเนาะ ถ้าจะว่าเป็นไมครอนเอาที่ร้อยไมครอนแล้วกันนะครับความหนาหนึ่งร้อยไมครอนเนี่ยนะครับถ้าเทียบเป็นมิลก็คือ สิบมิลนะครับอ่า สิบมิลหนาแค่ไหนก็ อ่ามันมันก็ไม่เชิงว่ามันจะหนามากเนาะนะครับอย่างที่ผมเลือกใช้อยู่เนี่ย หนาที่สุดในร้านเลยครับนะฮะเพราะในร้านเขามีอยู่แค่นี้ก็คือสิบห้ามิลนะครับ บางคนเขาก็เรียกเบอร์สิบห้านะครับ ถ้าสิบห้ามิลมันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอน เนาะเอาง่ายๆคือ ถ้าไมครอนเนี่ย คือเติมศูนย์ถ้ามิลเนี่ยตัดศูนย์ ก็น่าจะคุ้มอยู่ถ้ามันไม่มีอะไรนะมันก็อยู่ได้ประมาณปีสองปีถ้าไม่ตากแดดถ้าตากแดดก็กรอบหน่อยนะครับ อย่างที่ผมอยู่ในนี้มันก็ยังไงมันได้น้ำช่วยเนาะ ได้สแลมนะครับมุงกลางเนี่ยอยู่ในร่มมันก็จะ ยืดอายุการใช้งานของเขาไปได้หน่อยนึงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ทำการเปิดน้ำนะครับมาใส่นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยขี้วัวเนาะอย่างพี่น้องเห็นเนี่ย เห็นกระสอบลอยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับขี้วัวขี้ควาย <laughs> ทำไมไม่เทนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับปัญหานะครับ พอเทไปแล้วเนี่ยขี้วัวขี้ควายเนี่ยมันอยู่กองดินเขากรอกกระสอบมาเนี่ยถ้าเทไปเนี่ยเวลาเราลงไปเดินไปย่ำเนี่ย มันมีหินคมๆเป็นแหลมๆเนี่ยมันทิ่มมันแทงนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาก็คือใช้แบบนี้แหละนะครับก็คือเจาะรูรอบๆแล้วก็หมักทิ้งไว้เลย มันก็จะค่อยๆซึมออกมานะครับมันก็จะไม่รวดเร็วเหมือนเราเทถ้าเทปุ๊บเหมือนคนละลายไปได้เลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆซึมออกมามันอาจจะช้าหน่อย แต่ว่ามันจะเบาแรงทุ่นแรงเราตอนเวลาเราล้างบ่อ บ่อเราก็จะปลอดภัยมากขึ้น ถ้าจะล้างบ่อแค่ลากขึ้นไปนะฮะวางอยู่ข้างๆถ้าพี่น้องเห็นนะครับ แล้วเอาก็เอาไปใช้ประโยชน์เอาไปใส่ต้นไม้ใส่ ไล่ใส่นาไปปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรของเราก็สะดวก แต่ถ้าเทเนี่ย ต้องมาโกยออกโกยออกโกยออกนะฮะเนี่ยครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แบบนี้ก็ประหยัดเวลาง่าย เวลาล้างบ่อ แต่ข้อเสียคือมันออกช้า ปุ๋ยละลายออกช้า ก็มาถึงขั้นที่ว่าการนำพันธุ์แหนแดงนะครับไปลงนะครับ พี่น้องถามว่าบ่อแค่นี้ใช้แค่ไหนนะครับ มีน้อยใช้น้อย มีมากใส่มากนะครับ แต่บ่อนี้ผมใส่ไปประมาณ สามถึงห้า กิโลเนาะโดยประมาณ ก็สักสิบวัน ขึ้นไปนี่ น่าจะเต็มบ่อแล้วล่ะนะครับ นี่ครับ เขียวงามฟูแบบ บางทีก็ก็เสียดายนะครับคือไม่อยากจะเอามาใช้ ในสวนของตัวเองนะอยากจะเก็บไว้ให้พี่น้องของเราซะมากกว่าเนาะนะครับแต่ไงล่ะ มันมันก็ต้องเอาแหนพันธุ์ชั้นดีมาขยายเป็นพันธุ์ของตัวเองอ่าเพื่อพี่น้องนะครับที่จะซื้อต่อไปก็จะได้ แหนแดง พันธุ์ดีต่อจากผมไปเช่นกันนะครับ เนี่ยฮะ ก็โดยประมาณบ่อนี้นะครับขนาดประมาณนี้ก็ใช้บ่อละประมาณ สี่ถึงห้า กิโลก็พอนะครับ คือจะเอาแบบใจเย็นๆนะครับ ถ้าจะให้ห้าวันเต็มนี่ใส่ไปสิบโลนี่เอียดนะครับแต่นี่คือผมต้องการให้เขา ขยายตัวของเขานะครับ อ่ามันจะได้แตกตัวขยายตัวออกมาถ้าใส่เยอะนะครับมันแน่น อ่าเขาจะไม่ค่อยขยายตัวคือออกมาก็ชนแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ อ่าคือ คือเว้นช่องว่างให้เขามีอิสระได้วิ่งเล่นประมาณนี้นะครับสิบวันขึ้นไปนะครับสองสัปดาห์นะครับก็ จะได้แหนแดงนะครับเขียวๆสวยๆงามๆแบบนี้นะครับนะยังไงก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะสำหรับ แหนแดงไมโครฟิลล่าโปรตีนอาหารสัตว์ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตนะครับ ฟาร์มแหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้ว โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สำหรับวันนี้ลาพี่น้อง ไปก่อน เอาไว้มาพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ จักว่าเว้ายังดอก บอกไปบอกไปวนมากก็งงอยู่คือกันล่ะ โอ้ยเอาเอาเหลือเท่านี้แล้วพี่น้องเฮาโทรมาโทรมาโทรมา หมดแล้วหมดเลยเด้อ